อุ้ย อุ้ยตาย เอ้า อุ้ยตาย เอ้า อุ้ยตาย เอ้า โอ้ ห้ามหันเมาส์ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Crab Game นะครับ เป็นเกม SquidGame อีกเกมหนึ่งนะที่น่าสนุกพอสมควรนะครับ แล้วก็กำลังดังในยูทูบเบอร์ในช่วงนี้นะครับ ผมก็อยากจะมาลองสัมผัสดูนะครับ ช่องทางในการเล่นเกมนี้นะครับ อยู่ที่ Steam นะครับ เล่นได้ทุกคนนะครับ เป็นเกมฟรีนะครับ โอเค เราก็มาลองเล่นกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงนะ ค้นหาห้องก่อนเลย แล้วก็จะบอกว่าเกมนี้นะครับ เป็นเกมที่ค้นหาห้องค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรนะครับ ตะกี้ผมเล่นไป ผมลอง test เกมดูนะ ก็ กว่าจะหาห้องเจอก็เกือบ 20-30 นาทีนะครับ อันนี้ก็รอ เนี่ยมันอยู่ในหน้าเนี่ยครับกำลังเข้าเซิร์ฟเวอร์อย่างเงี้ย อยู่หน้าแบบนี้เลยนะครับ รอนานมากนะครับ ก็หาห้องเรื่อยๆนะครับ เราต้องมา reset ตลอด ว่าห้องไหนว่างไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมหาห้องก่อนนะ โอเค ดูเหมือนเราจะเจอห้องกันแล้วนะครับ มาก่อนอื่นเราก็เข้าไปกดพร้อมก่อนนะ ปึ๊บ นี่ชื่อเรา เอาเดี๋ยว เสียงอะไรเอ่ย ผมไม่รู้ว่าเกมนี้เขาเปิดไมค์ยังไงนะ แต่ก็เปิดไมค์กัน ไม่รู้มันเปิดเองหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟเวอร์น่าจะมีคน อังกฤษด้วยนะ ต่างชาติเนาะ พอดีผมเล่นเซิร์ฟไทยไม่ได้ มันว่าไงเดี๋ยวมัน คือมันว่างห้องว่างอย่างเงี้ย ผมก็เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นแบบ เข้าไปปุ๊บแล้วมันก็จะหมุนติ้วๆไม่เข้าห้องสักทีนะ ผมก็เอา ก็ตอนนี้ก็เจอห้องไหนก็ห้องนั้นเลยนะครับ โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย ด่านนี้ผมไม่เคยเล่นนะ อันนี้ด่านอะไรเอ่ย โยนระเบิดใส่กันหรือเปล่า มาดูครับ เดินแล้วเดินแล้วเดินแล้ว อ๋อกิ่ง อ๋อระเบิดนั่นแหละถูกแล้วครับ เราก็รอก่อนนะว่าจะมีคนมาหาเราหรือเปล่านะครับ กิ่งไม้สิ เออ กิ่งไม้ เอ้ย ลงไป 20 20 เอ้ย เอ้ย อย่ามาตีกัน ทำไมต้องตีกันด้วยเนี่ย เอ้ย
No, sorry, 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 sorry.
ไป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 ไกลๆไปไกลๆ20 ตีเราเหรอ ตีเราอย่างนั้นเลย เออ ลงไปเลย ลงไปลงไปครับ ก็ อยู่เป็นพวกเดียวกันไว้นะครับ จะตีกันนะเอาไอ้นี่ตีเราตีเราอีกแล้วเหรอตีเราอย่างนั้นเหรอตีเราอย่างนั้นเหรอตีเราอย่างนั้นเหรอ อย่ามาอย่ามาใกล้เราอย่ามาใกล้เราอุ้ย ระเบิดใกล้ๆหูเราเลยตะกี้ อี คนที่โดนสีแดงนะครับ จะตายนะครับ จนเวลาหมดนะตอนนี้ก็ คัดคนอยู่นะครับ เอาแล้วเหลืออีก44วินาทีนะครับ ไอออดนี่อะไรเนี่ย ผมไม่รู้นะอ๋อน้ำลาวาจะเด้งขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะบีบเรานะ ถ้าตกลงไปก็ตายเหมือนกันนะครับ อย่าชกเราอย่าชกเราเอาไอ้นี่ จะเอาอย่างนั้นหรือ อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวไม่ว่าอย่ามาชกเราชกเราชกเราโอ้โห ตกแล้วหนึ่ง อย่าอย่า อย่า อย่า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 มาชกเรา เอ้ยเดี๋ยว อ๋อระเบิดเหลือ4คนนะครับอ๋อไอ้แต่นี่คือมันจะเพิ่มระดับน้ำขึ้นแล้วก็น่าจะระเบิดด้วยนะ ปุ้ม สวยเหลือ player 22 คนนะครับ What Toxic บอก What นะครับ <laughs> โอเคด่าน2อุ้ยด่านนี้ เอาละครับ เราจะรอดไหมเนี่ยโอ้ เราต้องหาจุดยืนที่ สมดุลนะตรงไหนก็ได้ที่มันไม่แตกนะครับ ไปไหนดีเรา ยังอยู่นี่ได้อยู่นะครับ ก็ต้องระแวงหน้าหลังด้วยนะเพราะว่า เพื่อนนะครับจะมาชนเราด้วยนะ จะมาต่อยเรานะครับตก แล้วก็ยืนดีๆนะครับ
Okay.
เอาแล้วเอาแล้ว เริ่มก่อนแล้วเริ่มก่อนละ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอุ้ยมีคนตายหนึ่งนะครับ อุ้ยตายสอง มีไหมอุ้ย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  ของเรายังโอเคอยู่นะยังยืนอยู่เฉยๆนะครับเรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว25วินะ25วิ รอดไหมรอดไหมมาดูกัน คนส่วนใหญ่ตายด่านนี้กันนะครับ อี ยังไงยังไงยังไงอุ้ย อุ้ยผมรู้สึกว่ามีทั้งหมด5ที่นะที่ผมต้องโดดไป โอเคอีก5วิ4 3 2รอดไหมรอดไหม โอเคไม่ต้องโดดไปแท่นไหนนะครับเหลือผู้รอดชีวิต11คน ตะกี้ผ่ะเหลือ22คนปะตายไป10คน11คนเลยเหรอ โอเคอันนี้ด่านอะไรวะ ด่านอะไรวะ ฮัลโหลด่านอะไรเอ่ย มาดูกันนะครับด่านอะไรไม่รู้นะ อ๋อผมเป็นมีดโอ้สวยละ ผมเป็นฆาตกร นายไปไหนนายไปไหนเพื่อน
Yo.
นายไปไหนเพื่อน อี อ้าวโดดจุกเหรอ โอ้ผมต้องฆ่าคนเหรอเนี่ย โอ้โหเก่งเหลือเกิน เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกินเฮ้ยเขาวิ่งยังไงวะให้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะ เออ ตายครับตายแล้ว แล้วผมล่ะ อ๋อผมเป็นคนแล้วนะโอเค ขึ้นเลยเอาขึ้นไม่ได้อีกอ๋อสวยแล้วเราโอ้ตายโอ้โห
Holy crap, 3 HP,
เหลือ player 6 คน
3 health points.
ผมยังไม่เคยเป็นอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบตาแรกหน่อย โอเคเดี๋ยว คลิปจะสั้นไปเนาะเรา ไปรออีกห้องเลยแล้วกันไปลองเล่นอีกห้องนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในห้อง ที่2กันแล้วนะ อุ้ยด่านกิ่งไม้อีกแล้ว ขึ้นไปข้างบนจะตายไหมเนี่ย อู้หูเยอะเลยครับวิ่งหนีก่อนเลยงั้นแล้วกัน ไปเลยจ้าโดดไปเลยพี่อึ๊บโอ้โดดมาเจออันตราย จ้าอย่าลงมานะอย่าลงมานะ โอเคเขาน่าจะไปแล้วหรือเปล่าไปยังไปยัง ไปยังไปยังไปยังโอเคเขาไปแล้วนะ ผมก็มาอยู่ตรงนี้เลยแล้วกัน หาห้องยากมากนะครับตะกี้ผมรอนานเลย รอนานเก้อเลยนะตะกี้ ไล่แล้วไล่แล้วไล่กันแล้ว
เนี่ยเพื่อนกันแล้วเพื่อนกัน
อี ว่ายังไงว่ายังไงโอ้ข้างล่างนัวมาก โบบะ10คนนะครับมีทั้งหมด10คนนะคนมีกิ่งไม้ อุ้ย อุ้ย เขาสามารถขึ้นมาบนนี้ได้ ต้องปีนบันไดนี้เท่าขึ้นมาเท่านั้นใช่ไหม โอเคดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าโดดจากตรงนู้นไม่น่าจะมาถึงนะผมลองโดดดูแล้วตะกี้ ไล่แล้วนัวมากอี โอเคผมว่าผมน่าจะรอดนะครับ30วิอยู่ตรงนี้
มองเฮียอะไรสัตว์
โอ้โห โอ้โหด่ากันแล้วล่าสุด <laughs> มันเปิดไมค์ยังไงวะ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์ได้เลยหรือมันเปิดไมค์ให้เองผมก็ไม่รู้นะ มาแล้วอย่าผลัก ผลักเราอย่างนั้นเหรอไปไกลๆเลย โอเคอีก0อู้เหลือ player 20เท่าไหร่28คน28คนนะ อ้าวด่านนี้อีกแล้ว แต่ดูเหมือนจะเป็นแม่น้ำธรรมดานะครับ เอาละเรา เกิดท่ามกลางฝูงชนเลยนะเนี่ย ไปอยู่ขอบจะดีกว่านะครับ เชิบ เชิบ โอเค อย่ามาใกล้เรานะ เพราะว่าเราต้องระวังหลังด้วยนะ อุ้ยตายตายทยอยตายกันละ เราจะรอดหรือไม่ อี อุ้ยน่าหวาดเสียวพอสมควรนะเนี่ย ก็อย่างที่ว่าไปนะครับส่วนคนส่วนใหญ่ตายด่านนี้นะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแตกแล้วแตกแล้วเริ่มแตกกันละ ต่อหน้าต่อตา อย่ามาอย่ามาอย่ามาทางนี้ โอ้โหแต่อยู่ฝั่งนู้นน่าจะเยอะกันพอสมควรนะครับ
มึงตายแน่เฮียเบอร์ 24
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยใครเบอร์24วะ ผมหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้า เหลือ2ที่เอาผมโดดถึงไหมเนี่ยถ้าตรงนี้มันล่มเนี่ย
รวยไอ้สัตว์มึงโดดมาปกป้องหรอเฮีย
เอ้ยเอ้ยโอ้โหด่ากันละล่าสุด เกมนี้ค่อนข้างที่จะ toxic นิดหน่อยนะครับไม่นิดหน่อยอะเยอะเลยแหละ <laughs> โอเคผมจะโดดไปถึงนู่นได้ไหมนะ อีก10วินะหินผมจะแตกไหม อุ้ยมีคนตายตรงนู้น ขอให้รอด
โอ้ชิวชิววะชิวชิววะ
2 1 สวย
ชิวชิววะ
เหลือ player 11 คนนะครับอ้อเหลือเท่าตาที่แล้วเลยนี่หว่า มา วิด่านนี้ เอ๊ะอันนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ในโหมดนี้นะผมไม่เคยเล่น อันนี้ ยังไงวะ
บอกว่าก็จะเบียสมิดะ
ตามนั้นนะครับน่าจะเหมือนกัน
วาดาป้า
เริ่มแล้วครับ อุ้ย อุ้ยตายเอ้าอุ้ยตายเอ้าอุ้ยตายเอ้า โอ้ห้ามหันเมาส์ โอ้ขนาดนั้นเลย โอ้ห้ามหันเมาส์นะเกมนี้
บอกว่าก็จะเบียสมิดะ
ติดจาก Roblox อะที่ว่าหยุดแล้วหันเมาส์อะไรอย่างเงี้ยโอเค เอาละครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกม Crab Game นะครับหรือปูเกมเกมปูนั่นเองนะครับ <laughs> อันนี้คือ แปลภาษาไทยเนาะโอเค ก็เล่นพอหอมปากหอมคอนะครับก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะ toxic แล้วก็เป็นเกมที่ปั่นกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับโอเค แล้วก็สไตล์ก็เป็นเกมเอาชีวิตรอดเหมือน SquidGame นั่นเลยครับ โอเคครับถ้าทุกคนนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับจะเป็นกำลังใจมากๆเลยนะครับ ผม TongRS ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ